สวัสดีค่ะพบมาเจอกับยูน totally ี่อีกแล้วค่ะค่ะมาเห็นน้องกินแรงกันดนะจ้าสิค่ะค่ะเอ้ามาเห็นแรงมากินบ่เห็นน้องกินบ่บาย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 ค่ะสวัสดีค่ะบายบายบายค่ะ ออยกข้าวกบน้ำกันแดเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมื่แล้วโอ้มืดแล้วนี่เห็นแล้กินกันเนาะเหมืดแล้วนี่เนาะเฮ้ยเไม่ใช่กุ้งเอ้เมืย่างกุ้งอยู่กินบ่กิน้ เด okay. okay. oh. ี๋ยวคนละไปเดี๋ยวคด็่ยไกาะมาผิดได้ดุมาบอมาบออาวยได้วยอาถึงบอเอาวยให้ป้านดุอะไรบอดุวยเนอะวยยางก็ได้ดุนะวยยางตั้งนย่านะอ่าเอามานี่วยยางไงดุ ตัวอย่างน้ำตีนเจ้าอน,นพุพพพพพน่นพุนน่นพุ่นพุ่นสวยงางเป็นบ่อถั่วน้ำตีนไงย่างไปน้ำตีนฮันทั้งหลังเออละแหล,ละโอ้เก่งแท้นี่บ่มีผ่ามันอยู่นะอีดานกินช็อตได้มาป้ามาขอบใจบา,บ,าบ,บายบายสวัสดีค่ะ พบมาเจอกับยูนี้อีกแล้วค่ะคมาเห็นน้องกินแรงกันด้วยจ้าสิค่ะค่ะเอามาเห็นแรงมากินบ่มาเห็นน้องกินบ่บายบายบายค่ะสวัสดีค่ะบายบายบายคาดอยู่แล้วโอ้ยมาย่างกุ้งแมยูดี่เฉียบ เห็ดเพืองอต่ำต่ำอีกินแดงปูนต่ำใช่เป็นปูนยางกุ้งไว้ให้สาวน้อยเพิ่นมักจะได้กุ้งนี่ก็ได้ค่ะค่ะไทสบายดีเดอ้ปเอปลาดงเด้อฮะพบกันครับตอนเทมความมือ่อเมื่อป่นี่พอดีเห็ดเนี้ยอยู่เนี้ยกินเลยเป็นมีคุณสามียกข่าวอารอถ้าสามีสามีเต,ต,ต็ข้างนอกแบบจบจัง <laughs> นึบนึกอยากอีกทีแต่ว่าน้องเทอมขี่น้องเทอมอยู่ืนกินตอนแดงนึบวันสีหาทุ่มกินอีกเอาเาดีแล้วแล้วอ้วนจะตีอยากลดพุงมึงจะว่ามูท่วงว่าพุงใหญ่ฮก็อ้วนกัอนอะ่พว่องมือกับสองมืออันดีเอาอันดีเลยไม่ชองออาอดีได้มือเดียวมือเดียวบ่มือเดียวนะ

ไยมนห่เลนีแกล็กแื่อใหม่ือ่้ออหมแล้วนี่นะไหม่บมอ้าตัท่านจะเอาตัวน่ะังใยน่ะที่เเพื่กอกันนะผ่าดเดียวนะนปนะงไปนตงหันบอกผ่าดเดียวกนะาดไวนะ่ เราให้ยายเ่านทำกันค่ณคุนเห็น,แ,น,ลนลแล้วคุนก็ได้กินแค่นี้ดไม่กินเิ่สามลงไปด้วยนะาโหปนนี่เห็นแล้จบเลยถามสี่โตทำไมไมกินเวยาอยกกินแล้วนี่เลยจ้ะเพ้าปนนะม่ะกินแล้นี่แหละ แน่นแล้วนกนั่นกับกับปนกุ้งในลงไปช่วยกันไนลงไปกันปนปนนเรือเป็นนูหอมลงแค่นั้นแหละที่ได้ตีเขาตัวหนึ่งเขาประมาสามคำแดละวขอเขาแล้วได้แล้วของเขาแล้ก็ได้เลยได้เฮนี่ก็นี่แหละ เนี่ยว่ามันเงินเด็ดหลายมาไม่ได้ซื้อวะเนาะไปเจนต๊ะจ้ะเงนจะเดือดมันมันจะได้อาจารย์รนเนี่ยเจ้าอาจาเมื่อก่อนนี้ได้กินนึกไปหาว่าแต่เขียดไปนี่ยังไม่ได้กินเลยเนาะก็จอนน้ะมาไล่เลสติ กเกะก้าวแล้วเนาะเกาวนนี่แล้วมค่อยหายเขียนมาแล้วข้าเลยขาเลยจานนี่งเป็นยอดเข่าเป่ายอดประตกกันเลเพื่อนีนี่กันแค่ยังได้จากมาหาชิพันอินยังกันนะ ดีวะน้ำให้ป้ากินแน่เมนป้าอยากกินน้ำป้าชนะน้ำให้ป้ากินแน่โอ้เก่งแทน้นี่ขอบใจเด็กนุกเด้อขอบใจขอบใจขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะเออเอาอย่งเออเอาอย่งเอเอเอาเอาเฮ็ดนะ เอาเ h ็ดนะเฮ็ดเพื่องนะเฮ็ดในซุกดุอ๋อใหญ่เกิลมโอ้ยไปเด้อบ่ใหญ่แนวแล้วคุณเห็นยังกันนะเห็นยังกันนะเชื่อ

Người xuống ở đây anh hải vợ này Đưa khuyên nạ nhắn nè à? Chơi bài đi rồi à! ơi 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 Cột ơi Cột ơi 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 แปงแข่บาแปลงแขว้าอาบน้าแปงไอ้นั่งอันนี้ในเสื้อผ้าแปลงหน้าแปลงฟันอาบน้าเอออุ๊หนาวอุ๊หนาวอาบน้าอาบน้าหน้วาวหนาวโอ เชือกขาอย่างไงนะขยก้นมีเงินขวาเฮ้ยไปไปายันก้นไอ้ชมก้นน้าวบอช่อเจ้าทช่ทนีเชือไม้อ่เชือไม้น้าบ่รืบ่อชมพ่อใช่พ่อายอยโอ้ยยน้เฮีย เ่มจเขียนชสงมเฮ้ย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 ้ยเฮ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 ้ยเ้เฮ้ยเฮ้้ยเเฮ้เฮยเฮ้ยเ้ยเเฮ้ยเฮ้ หนอบบนมันมันเปียนเลมึงเห็น่านี่อ่บ,บน้ำอาน้ำอน,น้ำ

สนไหน,น,หนก่มีนะเปก็มื้อเมีนอ๋อนี่นปนแป้งโมเม,ม่าหายบ่นน่เฮ้ยพ่อขออยังดีซ้าหาผ่ามาเช็ดได้เลยเ,เช็ดเจ้าเช็ดชืเจ้าเทน้ำเลยฟเงี้ยนี่ผ่ามาเ,เช็ดเลยเช็ดชื่อเจ้าเช็ดคักบ้ดนีีคักบ้ดนี เอาเทน้ำเทตู้อันนี้นะตู้เทโทษหัดเนะหนีเด้อหนีเด้อพ่อวานมีควพิผินอันี้ด้สาวเออักพักักเบิงมาจ้งมันไปเพื่อนมยังเบิรงนี่นี่้มเยอะเซตเซ เปไหนอืมนั่อเขาเนี่ยแม่มีจักรันบาทนี่หรือเปล่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันเ้เบิ้งนี่วันนี้นี่ดีอยู่แล้วตากผ้าผูกไม่เขยนผ้าผูก

ระวัาางไม่ไม่มนนาวต่างมันโลุกออกมาได้ดูไงฮะออกมาออกมานพี่เด็วออกมาหย่านอยู่เนาะอ,ออกมาออกมาออกมา,ออกมาพี่ ไพเฮ็ดไพเฮ็ดนี่นะอยู่เฮ็ดน้ำยููเฮ็ดน้ำอยู่เป็นคนเฮ็ดบ่ไพ่ใบไก่เน่าอ่ะยู่เป็นคนเฮ็ดบ่นี่ยนะบอกเออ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 เมย์มายูมาเห็ดเนี่ยเอ็นบ่ยู่เป็นคนเฮ็ดบ่ไปด้วย แต่อย่เนี้ยที่เราปลอดภัยมองนันปลอดภัยชุดว่าวมองหนันอะขนมก็กินหนูก็เก็บกินได้ขนมก็ได้โอ้โยีน้ีป้ามาเห็นก่อนเนาะนี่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 เกียงวานนี่วันนี้ก็พบคือเกา วานกันกวดเดดกะทู่รอกะเฮ้เต้เบลเมือกันเด้อปะถุนพี่ช้านี่เอาเช็ดเช็ดมาิเอาเอเอาเอาเอาออกมาออกมาออกมาเดียวเดีาให้ชอยให้ชอยมเอาอันนี้ยว่ ไม่ช่วยวันนี้วันนี้ใชไมขอโทษเลยขอโทษเลยถ้าจะเฮ็ดติกได้จะไม่เฮ็ดติกเลยขอโทษสิเดียววะอ๋อขอโทษเลยหนึ่งสองชั้โอ้ยไปได้ตามหลังอีกได้เลย กระเทาะสิ okay. okay. ็งลองดมเลยดูเลยโอเคลองตกเลยลองตกเลยเฮ้ยยีเฮยลาหงเพลงวะ หนึ่งสองสาใหม่บออดู่เนประันบอเบิร์อตัดเด็บมดตัดเด็บจพดบด ยุดเลยยืดขัดแน่นตามยุดตเมื่อปะมป้าเมื่อลูมมึงคำแล้วเมื่อจะปรดิ่งไหมมันคำแล้วเมื่อจะกระดิ่งไหมฝั้านเมื่อหลูกมึงเมือกีิ้น เนี่ยมาผีดูกันเมื่อโตเนเน่ดอโอเคยู่ดีเมยเม่ยม่ได้ไปเด้อไปแล้วไปแล้วกน้กเมื่อและหมื่อแล้วเบลน่าเร็บไปได้เผาตีนยูเยชงเพื่อนนะไปให้ชักให้ชักชงเบิสือสู ล้ม้เอ้ยหนอย่งนะนี่จะอาานานะบอออํานานดีเด้อดีอาานาจไหมลูกเด้อเป่าปาเอ้ออํานาปะเมุนอํบนาํมาปมุนเมื่อป่ามุยอาบน้ป่ามุนเปอาเสือมาเด้ลูกป่ามุนหนาวเป่นอาเสือมาเด้ลูกอะโอเคปลามุนมีเสือเปลี่ยนเด้ลูก โอเคเเนาะเม่อไหยากอ่านแลหนกเนาะอาแพ่ปเแพกไหฮะอ่าเพื่อนก็ได้ดูกสันเลยอ่าเพื่อนเฮาไดู้กเอาไำไหนเอาไยาเลือแบบุยได้นะเม โดดทากกับไ่ได้ทุ่งไปไหนแดดเห็นเห็นแดครไทยหมแหงไมบดมันอ่ะ้หากระมังหนึ่งอยู่เด้ตัวตอนนั้นตัวนั้นแจ้งยู่พอาบ้านเชินี่มันห้านนี่นมันห่านเบิ้งเบิ้นนี่นี่่ีมือใาเมื่อนเอาเนาะเอาเอาแแบน้เอาหนอไอกินน้ำหัวอื้ยบ่เดี๋นี้น่ะ มาพีมันทอดโอ๊คเคสบาร์ดีป้ารุ่งก่บนหนึ่งสบายดีเด้อสิตกก่อนเลยพวกนั้นมันเหี่ยวจุดเด้อมันเหี่ยวอะตุ้มตกกลางกันดิเคสเมื่อไ่แต่มาป้ารุ่งก่อนแล้วเมื่อก่อนบบดนี้ตอการคลิปหน้าคืนนี้สบายดีเด้อบายบายแยงกันกินเห็ดน่ะหัวน้องกับเอื้อยอยู่ มึงห้อนยังกินชับนะปากแม่เรียบร้อยว่นนี้กินชับขอ,ม,อมาใครดวกนะยังมาโอเคบาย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 มึงจ <Bye bye. S 2> ุ <c ười> <bye. S 1> ๊บ